มาครับ วิธีการเอาลูกสูบเบรกออกนะครับ ถ้าเราลืม เราลืมเหยียบออกในรถนะ ถ้าเราลืมนะ อันนี้เคสนี้ลูกสูบเบรกติดนะ สองลูกนะครับ ถ้าเราลืมเหยียบในรถนะครับ เราก็หาสกรู เนี่ย สกรูเหมือนที่เหมือนเกลียวเบรกเนี่ย เอาเข้าไป อ่า ขันพอตึงมือพอนะครับ ส่วนหัวไล่ลมเราก็ขันออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ หาจุกยางใส่สายลม อย่างนี้นะครับ นี่ใส่สายลม อ่า เราก็ค่อยๆกดดันดันลมนะครับ ลมจะไปดันลูกสูบออกครับเออลืมแกะอันนี้ออกนะครับ นี่ นี่ผมแกะออกสองตัวแล้วนะ อ่า เห็นลูกสูบขยับไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือ เราขัดลื่นแล้วนะ อ่า เนี่ย เอาลูกสูบเบรกออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า อ่า เรากดลูกนี้ไว้หน่อย ให้ลูกนี้ขึ้น อ่า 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 เข้ากันแล้วนะ อ่า อ่า ค่อยๆกดขึ้นนะครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นนะ อ่า เห็นไหม เนี่ย ถ้าเบรกติดจะมีรอยขีดอย่างนี้นะครับ ก็กระดาษทรายเบอร์พันนะครับ ลูบๆหน่อย แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมนะ เนี่ย อันนี้ผมจะสาธิตการลูกสูบออกง่ายๆนะ อ่า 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 ขึ้นแล้ว โอเค ลูกนี้แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับผม โอเค
ฝากกดไลค์ กดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับ